ค่ะ
เพราะว่า
ไม่ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะสงสัยต้องรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายต่ออีกทีครับเพราะว่าทีมงานเขามี
อ๋อใช่ ค่ะ สามารถติดต่อทางอาจารย์นี้ได้นะคะแล้วอาจารย์ก็จะมาดูให้โจ้นะคะชื่อจริงอาจารย์โจ้คือได้มาเร็วที่สุดปีนี้ตั้งอาสาแล้ว
เป็นเป็นลักษณะผ้าสำลีหรือว่าทำความสะอาดทั่วไป
อย่างเงี้ยนะคะเราไม่ต้องหมดนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่โควิดนะคะถึงแม้โควิดหมดไป
นะครับครับลองดูดูเจ้าหน้าที่ด้านล่างนี่ครับเดี๋ยวลองเชิญเลยครับลอง เชิญลอง ลองลองทำเลยครับ นะครับ
โอ้ใช่ เราสามารถเจอหน้ากากนี้ที่ทางปราสาทสัจธรรมเนี่ยนะคะ เดินทางมามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลบางละมุงก็ได้แก่ Mobile Negative Pressure นะคะสองยูนิตก็คือเป็น ตู้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อนะคะสำหรับใช้ในกิจการของผู้ป่วยติดเชื้อโควิดหรือไม่ก็ผู้ป่วยติดเชื้อร้ายแรงเช่นวัณโรคปอดอะไรก็แล้วแต่นะคะสองอันก็คือยูนิตที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ในรถ ambulance นะคะเพื่อที่จะให้ ทางโรงพยาบาลสามารถขับไปรับผู้ป่วยหรือขับส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลหนึ่งได้นะคะอีกหนึ่งยูนิตเนี่ยจะอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะเพื่อที่จะขนย้ายผู้ป่วยจากหน้าห้องฉุกเฉินไปเข้าตึกหรือเข้าห้องที่จะเตรียมเอาไว้สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อนะคะเอ่ออีกอีกอย่างหนึ่งที่นำมามอบให้ก็คือหน้ากากผ้าอนามัยนะคะที่เราตัดเย็บเองนะคะมีแผ่นกรองเรียบร้อยนะคะสามารถซักแล้วใช้ต่อได้ประมาณพันชิ้นนะคะอันนี้จัดทำโดยพนักงานที่ปราสาทสัจธรรมนะคะตัดเย็บตามตามแบบที่ เขาควบคุมไว้นะคะค่ะ
ค่ะทั้งหมดเราได้มีการประสานจากโรงพยาบาลไปใช่ไหมคะ
ค่ะเราได้รับการประสานจากโรงพยาบาลนะคะโดยคุณหมอชันชัยนะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเริ่มแรกเลยเนี่ยปราสาทสัจธรรมอยากจะมอบเครื่องช่วยหายใจนะคะเป็นแบบไบแพคแต่ว่าเครื่องช่วยหายใจสำหรับโรงพยาบาลบางละมุงเนี่ยเอ่อเต็มคือมีมีเต็มอัตราแล้วนะคะเราก็เลยให้คุณหมอสำรวจว่าคุณหมอต้องการอะไรโรงพยาบาลต้องการอะไรนะคะทีนี้โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้แจ้งความจำนงว่าอยากจะได้ Mobile Negative Pressure นะคะสำหรับขนย้ายผู้ป่วย นะคะสองยูนิตเราก็จัดให้ตามที่โรงพยาบาลต้องการ